ส่องภาพล่าสุดลิเดียหลังตั้งท้องทายาทคนที่ 3 สวยเปล่งปลั่งกว่าเดิมมาก ต้องบอกว่าล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดลิเดีย หลังตั้งท้องทายาทคนที่ 3 สวยเปล่งปลั่งกว่าเดิมมาก เรียกได้ว่าหลายคนคงทราบกันดีว่าลิเดียได้เข้าพิธีสมรสกับแมทธิวดีน นักร้องนักแสดง ลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย เมื่อปีพ.ศ. 2558 หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี ปัจจุบันทางด้านแมทธิวดีนลิเดียนั้นได้มีแก้วตาดวงใจร่วมกันถึงสองคน เด็กชายทาวินดีน หรือน้องดีแลน เด็กหญิงยาธิดาดีน หรือน้องเดมี่ และก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อลิเดียโชว์ภาพอัลตราซาวด์ประกาศข่าวดี ท้องลูกคนที่ 3 คนบันเทิงเม้นสนั่น โดยงานนี้เธอได้โพสต์ระบุข้อความว่า ลูกมังกรตัวสุดท้ายกำลังมา Baby Number One The Last Dragon ยอมพ่อเป็นคนสุดท้าย ตุลาคม 2022 น้องของเดมี่มาแล้วจ้า เดมี่จะเป็นเจเจ